ลายๆคน จนจำหน้าศัตรูแทบไม่ได้แล้วล่ะครับ ล่าสุดถึงคราวแกเอง ถูกตำรวจบุกรวบคาบ้าน หลายคนก็สะใจหลายคนก็ฮาเฮ แต่ผมดูเส้นเรื่องสตอรี่การจับครั้งนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะครับ ประเด็นแรกที่อธิบดีบอกว่าจ่ายงวดแรกไปแล้วแสนกว่าบาท อัดคลิปอะไรไว้เรียบร้อยแล้วทำไมไม่ปล่อยคลิปออกมาให้สื่อทำไมไม่เอามาเปิดเผย มันจะได้รัดคอศรีสุวรรณแน่นให้อยู่มือเลย ประเด็นที่ 2 เงินก้อน 500,000 บาท แม้แต่โจรมุมตึก โจรโง่ๆขายหัวเราะ มันยังรู้เลยใครจะให้เอาเงินไปแขวนไว้หน้าบ้านตัวเอง อันนี้เอาใส่ถุงมาแขวนไว้ใส่รั้วบ้านศรีสุวรรณจรรยาเลย เป็นไปได้ไหมที่เมียแกจะงงว่าไรเดอร์เขาเอาของมาส่งหรือเปล่า ใครสั่งของอะไรมาหรือเปล่า ก็แค่หยิบไปถามผัวว่ามีอะไร ปรากฏว่าแค่เมียหยิบเข้าไปตั้งกล้องถ่ายคลิปไปเรียบร้อยกรูเข้ามาจับเลยศรีสุวรรณตกใจโยนออกนอกรั้ว แต่ก็ถูกรวบตัวทันที แล้วภาพถ่ายภาพข่าวสตอรี่คลิปเหล่านี้ ถูกกระจายไปยังสื่อทุกสำนักปูพรมระเบิดขึ้นตูมพร้อมกันทั้งประเทศ ประเด็นที่น่าสนใจมันไม่ได้จบที่พี่ศรี แต่มันลามไปถึงเจ๋งดอกจิก และอดีตผู้สมัครสสของรวมไทยสร้างชาติ แน่นอนว่าเราสามารถคิดได้ว่าเป้าหมายที่ต้องการเล่นงานอาจจะใหญ่ไปถึงท่านรัฐมนตรีที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในรัฐบาลนี้ ก็มองได้หลายด้านครับ แต่โดยส่วนตัวของผมติดตามข่าวคราวอาชญากรรมต่างๆเนี่ย ระดับศรีสุวรรณจรรยาไม่น่าจะโง่ขนาดนั้น ไม่น่าจะมาตายน้ำตื้นแค่นี้ ไม่ได้เข้าข้างว่าศรีสุวรรณผิดหรือไม่ผิด หรือว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีนะครับ แต่เชื่อมั่นว่าระดับศรีสุวรรณจรรยาไม่น่าจะให้เขาเอาเงินมาแขวนไว้หน้าบ้านตัวเอง ดูเส้นเรื่องมันง่ายมันตื้น เหมือนพยายามจะจับยัดศรีสุวรรณแล้วใช้ศรีสุวรรณเป็นบันไดสาวต่อไปถึงเป้าหมายปลาใหญ่ที่เขาต้องการ เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆหรอกศรีสุวรรณตั้งหลักได้ เริ่มโต้ตอบได้ เริ่มอะไรแล้ว ผีเท่านั้นที่จะมองเห็นผี ศรีสุวรรณไล่ล่าปราบผีมาตลอดนั่นก็แสดงว่ามีความเป็นผีในตัวพอสมควร ไม่น่าจะโง่ตายน้ำตื้น จัดฉากด้วยเรื่องสตอรี่ง่ายๆแบบ